อยากจะบอกทุกคนว่า ชีวิตเราอะ มันยิ่งกว่าความฝันอีกอะ มันยิ่งกว่าความฝันอีกอะมันเกินความฝันอีกอะมันเป็นไปได้มากกว่าที่คุณฝันอีกอะแล้วก็ คุณเป็นได้มากกว่าที่คุณคิดวันนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าไม่ว่าวันนี้คุณอยู่จุดไหนมันไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่าคุณจะไปไหนและคุณเอาจริงหรือเปล่า นะคะสำคัญมากว่าวันนี้คุณจะไปไหนมันไม่ได้สำคัญเลยว่าวันนี้คุณอยู่จุดไหน โอเคป่ะ คุณจะไปไหนตอบกันได้หรือเปล่าลิสต์ออกมาได้หรือเปล่ารอบด้านของชีวิตอะเราจัดการมันได้อย่างดีไหมจะบอกว่า วันนี้เรามีหลายด้านของชีวิตขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปดูด้านไหนของชีวิตเราจะโฟกัสด้านไหนเราจะพัฒนาด้านไหนแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจก็คือ ความคิด อารมณ์จิตใจและการหาเงินความคิดอารมณ์จิตใจและการหาเงินคนเราเนี่ยจะเติบโตใครก็รวยได้นะเอาจริงๆสมัยเนี่ยใครจะบอกว่าตัวเองมีเท่าไหร่มีแค่ไหนก็บอกได้แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยว่าคนคนนั้นจะอยู่ได้ยั่งยืนหรือเปล่ายืนยาวหรือเปล่าแล้วก็มั่นคงหรือเปล่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการบริหารเงินหรือว่าการจัดการบริหารอารมณ์เนี่ยมันสำคัญกับอนาคตของทุกๆคนมากโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ เวลาจะใช้เงินเนี่ยนะถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วมันไม่งอกเงยอ่ะมันไม่มีดอกเบี้ยมันไม่มีกำไรให้เราเนี่ยคือเราจะคิดเยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าจ่ายไปแล้วเพิ่มขึ้นเพิ่มพูนขึ้น หรือว่าเป็นการลงทุนที่แบบมีกำไรกลับมาเงี้ยโอ้โหเต็มที่เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้น เรื่องการเงินจัดการเป็นหรือเปล่าจัดการกันได้ไหมและที่สำคัญการที่เราจะไปถึงเรื่องการเงินได้วันนี้ที่หลายๆคนแบบ จบอยู่แค่นั้นไปต่อไม่ได้เนี่ยคือ จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้หรือเปล่านอกจากเรื่องการเงินจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้หรือเปล่าคนเราอ่ะจะเติบโตจะเปลี่ยนชีวิตอย่างยั่งยืนจะมีความสุขในชีวิตอย่างแท้จริงแก่นแท้ของชีวิตเลยแก่นแท้ของความสำเร็จเลยนะคะนั่นก็คือการจัดการกับอารมณ์ใครจัดการกับอารมณ์ได้ควบคุมอารมณ์ได้หรือว่าตีทุกอย่างให้มันเข้ามากระทบอารมณ์แล้วมันกลายเป็นเรื่องดีหรือว่ามันกลายเป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งเราไม่ต้องไปใส่ใจอะไรอะไรเงี้ย คนคนนั้นแหละที่จะกลายเป็นคนที่สำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้ที่โค้ชมาถึงทุกวันนี้นะสิ่งเดียวที่โค้ชจัดการอย่างเข้มข้นหนักหน่วงแล้วก็ เป็นแบบ ตั้งใจอ่ะกับการจัดการนั้นมากสุดๆนะคะคือการจัดการกับอารมณ์คุณอารมณ์อะไรกันอยู่มีอารมณ์แบบไหนกันอยู่มีอารมณ์โกรธเศร้าเหงาสร้อยหดหู่กลัวทุกข์ระทมมีอารมณ์แบบไหนกันอยู่อารมณ์ด้านลบไม่เคยพาให้เราไปในทางที่ดีขึ้นอารมณ์ด้านลบไม่เคยพาให้เราไปในดินแดนที่บวก
อย่าลืมนะ วันนี้อะไรเข้ามากระทบใจ เช็คเลยว่าอารมณ์เราอยู่แดนบวกหรือแดนลบ ถ้าเกิดว่าอารมณ์อยู่แดนบวก ก็ดี ดีไป แต่ว่าถ้าอารมณ์ไปอยู่ในแดนลบ ไปอยู่ในทิศทางลบ มันก็จะพาให้เราเป็นชีวิตขาลง วันนี้ค่ะ มันมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจมากมาย เรื่องที่เราจะแบบ รู้สึกแย่กับมันอ่ะมันมีเยอะแยะมากมาย แต่อยากให้ ทุกๆคน ทำจิตใจให้แข็งแรง คุณจำไว้เลย แก่นแท้ ของทุกศาสตร์ แก่นแท้ของความสำเร็จ แก่นแท้ของ เอางี้ดีกว่า แก่นแท้ของความสำเร็จที่รวดเร็วและยั่งยืนอย่างมีความสุข มันอยู่ที่การจัดการกับอารมณ์ จริงๆ ชัวร์มาก นะคะ วันนี้ไปแล้วเนาะ บ๊ายบายทุกคน Love you.